ปลาธรรมศาสตร์โอ้สุดยอด ปอครัวอาจารย์หน่อยครับปอนานข้ามมาแต่บาทนาข้ามทุกคน สูตรนี้สูตรบาทนาข้ามเด้อ นกลาบนกเป่า
มีว่าพักเพศลาวเนี่ยว่าพักอีเลิศอย่า
<laughs>
ต้องรอต้องรอนี่เอาจัดลำเอกที่ดีเดี๋ยวนี้
แน่
ยอด
สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยนะมื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้อง เดินทางไปพามงัวทุกคน ถึงว่าไปนอนอยู่ภูอยู่ป่าอีกคือเก่าอีกแล้วทุกคนมื้อนี้ ฮอดเวลายามไป เบิ่งงัวเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้เฮาจะไปนอนอยู่ผามงัวของ อ้ายใหญ่เฮาก็คือปีตุ้ยลูนี่เนาะเฮาจะไปผามงัวเขาเจ้าเพราะว่ามื้ออื่นจะมีงาน ขึ้นเฮือนใหม่ทุกคนจะเป็นเส้นทางไปผามงัวนี่เนาะโอ้ภาพธรรมชาติงามๆเลย อยู่แคมทางบ่เตยบันทึกให้ทุกคนได้เบิ่ง อืมสุดยอดจ้ะนี่บ่อนนี้มัน ถือว่าโคตรสบายเลยมายามหนาวก็คักคักทุกคนเขตนี้ ป่าไม้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ นี่ จักหน่อยเฮาเดินทางไปผามงัวเนาะทุกคน ตอนนี้เฮามาแวะพักเช้าอยู่แคมทาง นี่ทุกคนมักใหม่ หมากหยังทุกคน <laughs> อืมกินได้เนาะเนี่ยเนาะเป็นหมากใหม่ ผลไม้ป่ากินได้ เราสามารถกินได้เนาะทุกคน อืม เอาทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดนะ นี่ก็คือพามงัวของ ไอ้ยายเราก็คือตุยโลนี่เนาะทุกคนนี่เนาะ ตอนนี้เรามาฮอดพามงัวแล้วงัวเนี่ย โอ้งัวหลายขนาด มันยังมาบ่เมื่อเนาะนี่เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆที่มันเข้ามาในคอก โอ้ธรรมศาสตร์คักทุกคน ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์โคตรคักเลย สุดยอด จะเป็นป่าใหม่นี่ เขาเจ้าปลูก มะเขือ เลี้ยงไก่อยู่นี่เลย อยู่ในจ้าบ่มีไฟฟ้าเนาะทุกคนจะใส่ไฟฟ้าแสงสว่าง เพราะว่าเราเดินทางมาฮอด เดินทางมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงไป เส้นทางก็โคตรลำบากเลย ฝนตกเลยขึ้นไปบ่ได้เลยทุกคนทางอะไรเส้นทางไป ฝนตกแล้วจะขึ้นไปบ่ได้ลำบากขนาด ตอนนี้มื้อนี้เฮามีเมนูแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ ลาบนกเป่านี่ กับตำมะฮุงเราทุกคนไปเฮาไปเบิ่งกัน
มันก็มามันนี่ มาแล้วมันเอากินเนาะมาเอากิน
นี่อันนี้เนาะไอ้มีคนเก่าคนเดิมเฮามาแล้ว
มาเอากินเท่า ไปเที่ยวบ้านไส้
<laughs> มาเที่ยวบ้านทราย
มัวได้แบบได้ คนคนบ้านโบได้เลย
<laughs> นี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นนกเป่าที่เราจะไม่เฮ็ดลาบนกเป่านี่ มื้อนี้เราจะมีเมนูแซ่บๆลาบนกเป่าอะไรอีกอันหนึ่งเมนูแสนสูงก็คือนี่มาเบิ่งทุกคน เป็นหมักลิ้นใหม่เนาะเราจะมาคั่ว แล้วก็ตำมักฮวงแดทุกคน ไปจะเขาไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดลาบนกเป่าเลยตอนนี้บัดเตยสิเอาไปปิ้งเนาะจังหน่อยสุกมาแล้วบัดเตยสิมาทายเบิ่งปิ้งนกอยู่เนาะเฮาปิ้งแล้วค่อยไปฟักเฮ็ดลาบ เฮ็ดสานกเนาะคันว่าซาเลยคันไทยก็จะเป็นลาบ
เอ๊ะคือมาถ่ายเก็บภาพแล้ว
นกนกควักนะนกควักนกกิดนี่แหละ มื้อนี้เฮาอยู่กับนี่ปะนานฮะ <laughs> หายหน้าหายตาไปโดนเนาะบ่ได้เข้ากล่องโดนล่ะ ตอนสมัยไปอยู่บ่เตน <laughs> นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะฟักนกเนาะเฮ็ดสา มื้อนี้พ่อครัวใหญ่เฮามา เฮ็ดโดยเฉพาะเลย <laughs> มาแต่บ้านนาค่ำนี่ <laughs> หลังจากเฮามาปิ้งไปปิ้งแล้วเราก็เฮามาฟักเนาะทุกคน มื้อนี้เฮียน้องเฮามาแต่เวียงจันทน์มาแล้วนี่มื้อนี้มากินลาบต้นนกโดยเฉพาะ <laughs> อยู่พามงัว พามงัวพี่ตุ้ยโลนี่ นี่ทุกคนเนี่ยมันมาอย่างไหนเด้หมักนาวใหญ่ <laughs> ใหญ่สุด โอ้หน่วยใหญ่ๆบักหลาย อืมขั้นตอนการเฮ็ดลาบนกเป่า <laughs> อยู่กับนายพรานพอบุญสู้อีกนะทุกคนนี่ พอบุญสู้
โอ้แป้งตำสุ่มก่อนเตย
ตามสมมา
เออตำสุ่มแซ่บๆกำลังกินข้าวกำลังแปลงกินเด้อพี่น้อง
ชื่ออย่างนั้นเขายาบ่เตยเขาซอยเสียเมืองสิงห์ยา
โดย
ไปถ่ายกันได้เราเชฟ
อันนั้นยายพูดตาคุยยายเลื่อนน่ะพูด
เดี๋ยวไปกุยเอาไป
หลังจากเขาฟักมันมูนเขามาตำขึ้นเพราะว่าจะไข่มันกระดูกหรือว่าเครื่องปรุงเฮามันเข้ากันเนาะจะมีมะเขือมะเขือมะเผ็ดเนี่ย พอตำแล้วเขาจะเอาเครื่องหอมมาใส่อีก อันนี้สูตรสูตรบานเนาะบานนาข้ามเนาะเนี่ยเนาะสุดยอดปนานเฮ็ดเอง พ่อครัวนะ
ในเคียงมาอยู่
นี่เนาะทุกคน มื้อนี้มีหลายเมนูเพราะว่าเฮามาอยู่ป่าเนาะแซ่บป่าหลาย บ่ว่านกว่าหอกนี่บ่ว่าปลาได้กินครบทุกอย่าง
กันเอาร้าน
<laughs> ปลาธรรมชาติเนี่ย เขาจะแกงใส่ ใบผักมักผักกูดกับอัน
ไปสมลม
สมลม อันนี้จะเป็นสูตรของอันอาจารย์แซบเนาะอาจารย์หน่อยเฮาเนาะในลาบโตนกเป่าเฮา
น้ำมันเข็มใส่ไปเลย
ปลาธรรมศาสตร์โอ้สุดยอด พ่อครัวอาจารย์หน่อยครับปอนานข้ามมาแต่บานนาข้ามทุกคน สูตรนี้สูตรบานนาข้ามเด้อ นกลาบนกเป่า นกเป่าแล้วก็ครัวอาหารเส้นสูง ตำมักหุง สุดยอดเมนูมื้อนี้กับปิ้งปลาเนาะเออแอปปลา นี่มื้อนี้ครบหน้าครบตา <laughs> ในพานเฮา <laughs> อาจารย์น้อย
ยาเขาแห้งซ้ำ
แซ่บ <laughs> นี่ บาเต้เขาชิมกันทุกคน ลาบนก
แซ่บ
<laughs> ลาบนกเป่า อืม
ปอสวัสดีเนี่ย
<laughs> แล้วเนาะหัวหน้าพางัว เสียที่อาคาหน่อยบ่ได้มาเนาะเพราะว่าเพิ่นติดภารกิจ มีเวียกจำเป็นว่าบ่ได้เดินทางมานำ
เขาเรื่องนะ เขาเรื่องยัง ยัง กลางกัน
อืม
ติดว่า
ลาหัวลาตาไอ้น่ะ <laughs> ไอ้มีฮะ
ของไป มามาของไป แต่ว่ารถติ๊กยันเลยคนใหญ่รถมันมันนัก โดนน้ำตุ่มมาตุ่มนะ กิน
โคมักลิ้นหน่อยแซ่บกันเนี่ย
ปลาที่ไว้ก็คือคืนมาเนี่ย
เออ
คนมักขมเนี่ยพอดีแมนแซ่บ มาเป็นไหม
ดูครับ แต่ยิบยิบอันโต๊ะเลยมาห้อง อาจารย์ใจไม่เกิน
ลาบนกเปล่าเฮา
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยากเรื่อง
ถ้ากำโตตำหงเลย
มาที่นี่เนี่ย ที่ว่าทำ
อันนี้เจ้ไอ้ตื่นโดเฮา ผักอีเลิศ
อันนี้ก็ว่าลือนี่ว่าพักเทศนี่ลาวเนี่ยว่าพักอีเลือดอย่า
<laughs>
ต้องรอต้องรอนี่เอาจัดลำเตะกี่ดีเดี๋ยวนี้ก็
เน่
สุดยอด
<laughs> อย่าคำใหญ่ๆใส่ไปอีกตามเขาตามเขามาเลย
อ่ายอดกลางหมดแล้ว
นายนาย
<laughs>